คาราโอเกะที่ผมพบพี่สะใภ้วัย 60 ปี ประตูคาราโอเกะเปิดออก และผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามา ผมมองตาไม่กระพริบ เสื้อบลาสบางเบาเผยให้เห็นเนินอกกระโปรงสั้นเปิดเผยต้นขา แล้วพอเห็นหน้าชัดๆ หัวใจผมแทบหยุดเต้น พี่สะใภ้เอง เรามองตากันด้วยความรู้สึกแปลกๆ คืนนั้นพี่สะใภ้ขึ้นคร่อมผม แต่ไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ที่คิดว่าไม่มีใคร รู้จะมีจุดจบช็อกที่คาดไม่ถึง กด subscribe เพื่อฟังเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันทุกสัปดาห์ เรื่องวันนี้เริ่มเลยครับ สวัสดีครับ ผมสมชาย ปีนี้ 60 แล้ว ผมเปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆภรรยาหย่ากันไป 5 ปีก่อน เธอนอกใจกับผู้ชายหนุ่ม ตอนนี้อยู่คนเดียว ลูกสาวอยู่สิงคโปร์ ติดต่อน้อยลง คงยุ่งๆนะ หลังหย่าแรกๆคิดว่าสบาย แต่จริงๆเหงามาก คืนไหนก็นอนคิดมาก วันนั้นก็วันแบบนั้น แค่จะกลับบ้านเพื่อนเก่าโทรมาหา เฮ้ยชาย วันนี้รวมตัวกัน นานๆทีเห็นหน้ากันหน่อย หมูกระทะกับเบียร์ไง เสียงนั้นดึงดูดแปลกๆ นานๆทีเห็นหน้าเพื่อนก็ดี คิดแบบนั้นก็ไปถึงร้านหมูกระทะ กลิ่นควันโขม นั่งล้อมกระทะเหล็กหน้าตาแก่กันหมด พูดเล่นแต่ดีใจ เฮ้ย มึงอยู่คนเดียวหน้าโทมไปเลย คำดุกครึ่งห่วงครึ่ง นั่นแหละมิตรภาพเบียร์ไม่กี่แก้ว หน้าแดง เนื้อสุกกำลังดี บรรยากาศกำลังสนุก เพื่อนคนหนึ่งวางแก้ว แล้วพูด เฮ้ย ไปต่อกัน ร้านคาราโอเกะใหม่แถวนี้ สาวๆ เด็ดมาก เฮ้ย ดีว่ะ ผมลังเลไม่ค่อยไป แต่คืนนั้นไม่อยากปฏิเสธ ไม่อยากอยู่คนเดียว บ้านเงียบๆน่ากลัวเหงา สุดท้ายตามเพื่อนไป ร้านใหม่สะอาด ตรงข้ามร้านหมูกระทะ ชั้นใต้ดิน เข้าไปไฟวิบวับ ผนังตกแต่ง พนักงานสาวพาเข้าห้อง เพื่อนจับไมค์ร้องก่อน คิดว่าแค่เพื่อนๆร้องเพลงไทยเก่าๆหัวเราะกัน แต่พักใหญ่ ประตูเปิดเบาๆ ผู้หญิง3คนเข้ามา คนหนึ่งผมสั้นเรียบร้อยข้างๆผมยาวตัวสูง และอีกคนเห็นแล้วเวลาหยุดชะงัก ผู้หญิงตรงหน้า คือสุภาพ พี่สะใภ้ อายุน้อยกว่าผม 5 ปี ภรรยาพี่ชายสมศักดิ์ดิที่เสียไป 2 ปีก่อน เห็นครั้งสุดท้ายงานศพพี่ชายสมัยสาวๆ เธอเคยออดิชั่นเป็นดารา ยังสวยอยู่ใกล้เข้ามา ผมหายใจไม่ออกนั่งแข็งทื่อ เธอจำผมได้ ตาแข็ง แต่ไม่พูด หันหน้าหนี นั่งข้างเพื่อนคนอื่น หัวใจผมเจ็บแปลกๆ พี่สะใภ้มาทำงานเทน้ำรินเหล้า ยิ้มปรบมือกับผู้ชายแปลกหน้า ไม่อยากเชื่อ เธอทำเหมือนไม่มีอะไร แต่ใจผมปั่นป่วน นานเข้า ไม้วนเวียน แก้วเติม เธอใกล้มา รินเบียร์ แล้วพูดเบาๆอย่ามองแบบนั้น ที่นี่ทำเหมือนไม่รู้จัก แล้วหันไป ผมอึ้ง หัวใจสับสน ผมไม่ได้ร้องเพลง มองเธออย่างเดียว เบียร์ไม่อร่อย ไม่มีใครรู้ แต่ใจผมสั่นไหว คืนนั้นกลับบ้าน นั่งเงียบในห้องนั่งเล่น มึนงง นั่งโซฟา มองเพดาน รูปหน้าเธอติดตา สุภาพ คนที่รู้จักคือคนเรียบร้อย ยืนข้างพี่ชายเสมอ แต่คืนนี้ต่างมาก อยากปฏิเสธ บอกตัวเองว่าไม่ใช่ แค่คลาย แต่ไม่มีทางงานศพครั้งสุดท้าย ตาเศร้าของเธอทำผมเจ็บปวด เธอมีเรื่องอะไร ทำไมทำแบบนี้ คำพูดเธอ ไม่รู้จักกันเย็นชาและอาย ใจผมสั่น คืนนั้นนอนไม่หลับเช้าต่อไปทำงาน แต่คิดถึงเธอตลอด ไม่มีสมาธิประชุมแค่พยักหน้า หลังเลิกงาน เดินไปแถวร้านนั้น คิดว่าจะคลายใจ หรืออยากเห็นเธออีก แล้วบังเอิญ เห็นเธอเดินออกจากซอย แต่งหน้าจางๆ กางเกงสบาย เสื้อแขนสั้น ไหล่ข้องกระเป๋า เห็นผม ยืนนิ่ง หันหน้าหนี เดินผ่าน แต่ผมพูดโดยไม่รู้ตัว พี่สะใภ้เธอหยุด พอมีเวลาคุยหน่อยไหม เธอหันมอง เหนื่อยล้า นิ่งนาน แล้วพูดเบาๆ แถวนี้มีสวนสาธารณะไปที่นั่น เราสองคนเดินเคียงกัน อึดอัด ทางสั้นแต่ยาวนาน สวนเล็กๆ แบบพื้นบ้าน ม้านั่งเก่าๆ คุณยายออกกำลังกาย เรานั่งเงียบอากาศระมัดระวัง เธอพูดก่อน ตกใจใช่ไหม ผมพยักหน้าปากไม่อ้า เธอถอนหายใจ มองลง แล้วพูดต่อ หลังศักดิจากไป ฉันสติแตกเลย ชื่อพี่ชายจากปากเธอ ใจผมจุก งานศพเสร็จ อยู่คนเดียว จ่ายนี้ ใช้ชีวิต ร้านเครื่องสำอางปิดไม่นาน เรื่องร้ายตามมา โดนหลอกเช่าบ้าน ดอกเบี้ยเพิ่ม หนีกอง ต้องทำอะไรสักอย่าง เสียงเธอสั่น ทำอัลบั้มไปโรงงาน แต่แก่แล้ว ไม่มีใครรับ เธอมองผม ยิ้มเศร้า แล้วพี่สาวคนหนึ่งแนะนำร้านคาราโอเกะ แรกๆ หน้าประตู ใจจะวาย แต่สถานการณ์ตอนนี้ลังเลไม่ได้ ผมพูดไม่ออก คิดถึงใจเธอที่ไปถึงจุดนั้น ใจหนักอึ้ง ฉันไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบนี้ แต่บางวันไม่รู้อยู่เพื่ออะไร เธอปิดปาก ผมยาวร่วงลง ตาชื้น ผมพูดได้คำเดียว สุภาพ เธอมองขึ้น ผมมองตา แล้วพูดด้วยใจ โทมานมากนะ เหนื่อยมากใช่ไหม คำนั้นเปิดช่องในใจเธอ เธอพยักหน้า ยิ้มเบาๆนานแล้ว ไม่ได้ระบายใจ ไม่ได้ใครปลอบ วันนั้นคุยสั้นๆ แต่ใจใกล้กันนิด เราเงียบลมพัด เสียงเด็กปั่นจักรยานห่างๆ เธอเอามือกุมเข่า ก้มหน้า ผมมองเครื่องออกกำลังกาย แล้วลุกเธอลุกตาม เดินไปทางเข้าใจคันยิบ เธอเดินเงียบ ผมพูดเบาๆกินข้าวบ้างนะ เธอส่ายหน้า หัวเราะแผ่ว รามยอนหรือข้าวปั้น ผมลังเล แล้วพูดกล้าๆ พอมีเวลากินค่ำด้วยกันไหม แถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อย แค่ชามร้อนๆ เธอลังเลนาน แล้วพยักหน้าครับ ไปเถอะ เราเดินผ่านซอย เข้าร้านเก่าแต่สะอาด สั่งต้มยำกุ้งกับก๋วยเตี๋ยว แล้วเงียบ แต่ความอุ่นนั่นหายไปนาน เธอตักคำหนึ่ง แล้วยิ้มเล็กๆนานแล้วไม่ได้กินแบบนี้ ผมพยักหน้า กินร้อนๆใจก็อุ่น เธอพยักหน้า วันนั้นเรากินน้ำซุปร่วมกัน ไม่คุยใหญ่โต แค่พูดอากาศ ค่าครองชีพ แต่สำคัญกว่าคำพูด คือรู้สึกมีใครเคียงข้างดีจริงๆ หลังวันนั้น ชื่อสุภาพพรวนในหัวใจเอียงหาเธอ พี่สะใภ้ยังติดหัว แต่ภาพเธอตักซุป ติดแน่นกว่า เหมือนหิวมานาน หิวคน หิวใจแบ่งปัน ผมส่งข้อความเบาๆพี่สะใภ้สบายดีไหม ที่บอกกาแฟดี อยากไปด้วยกันไหม ตอบช้าครับ พฤหัสนี้บ่าย 4 โมงเป็นไง ผมดูมือถือซ้ำ ไหม เช้าพฤหัสแดดดี ถึงคาเฟ่ก่อน นั่งริมหน้าต่าง เธอมาพอดี วันนี้สงบกว่า ผมยาวมัด เสื้อคลุมบาง ผมพยายามไม่ยิ้ม แต่หน้าเอาไม่อยู่ สวัสดี มาแล้ว อากาศดีนะ เรานั่งหน้า เราสั่งอเมริกาโน่เย็นลาเต้ร้อน มองคนเดินผ่าน คุยช้าๆยังไปคาราโอเกะไหม ไม่ไปแล้ว โชคดี หลังวันนั้นไม่อยากไป รู้สึกอาย เธอพูดเขิน ผมไม่หัวเราะ ไม่ปลอบ แค่พยักหน้า พี่สะใภ้เหมาะงานอื่น เธอยิ้มเงียบ ชายพูดระมัดระวังจังหรอสบายใจดี กาแฟวันนั้นนาน 2 แก้วแต่3 ชั่วโมง กลับเธอถามก่อน เย็นหน้าอีกมื้อไหม ผมตกใจ แต่ตอบดีสิ ผมเลี้ยงอร่อยๆ เธอยิ้ม โบกมือ หายในซอย หลังเธอ ใจอุ่นนาน คืนนั้นส่งข้อความ ขอบคุณที่อยู่ด้วย ถึงบ้านปลอดภัยนะ ตอบมา ครับ สนุกดีขอบคุณ คำขอบคุณนวลในหัว หลังนั้นติดต่อธรรมชาติ ไม่ยาว แต่หลับดีไหม กินเที่ยงยัง แค่นั้นก็อุ่น วันหนึ่งนัดกินเย็นร้านอาหารไทยเล็กๆ สะอาด คิดว่าเธอชอบ เธอรอ ยิ้มสว่าง ใจเต้น เรากินเงียบ แต่คุยไหลลื่น ไม่พูดถึงพี่ชาย เหมือนสัญญา เธอพูดหนังสือที่อ่าน ผมพูดช่อง YouTube เรื่องจริง เธอชอบดูด้วย สนุกดี สนทนาเล็กๆ แต่เพลิน กินเสร็จเธอพูด วันนี้ดีมาก นานแล้วไม่ได้เวลาแบบนี้ ขอบคุณผมด้วย สนุกมาก พูดแล้วเดิน กลิ่นดอกไม้ลอยตาม เงียบแต่ดีแล้วเธอหยุดชายครับ เธอมอง ฉันรู้ใจนายบ้าง แต่ยังปล่อยเขาไม่ได้ เธอหมายถึงพี่ชาย ผมพยักหน้า แน่นอน ธรรมดา ฉันก็สั่น แต่คิดว่าผิดไหม เธอตาซับซ้อน ผมยิ้ม ตอนนี้เดินช้าๆคำตอบคงมา เธอตกใจ แล้วพยักหน้า คืนนั้นเดินอย่างเดียว ไม่จับมือ ไม่แตะไหล่ แต่ใจพิงกันนิด คืนนั้นใจแปลก เธอบอกร้านคาราโอเกะเลิก แต่โทรมาบอกเจ้าของขออีกวันสองวัน ใจผมกังวล เลิกงานเดินไปแถวนั้น เวลา 11 โมง ถนนไฟสว่างคนน้อย แล้วเห็นอาพันมี ผู้ชายแปลกหน้าลากแขนเธอออกจากร้าน เธอดิ้น เขาด่า ลากไปตึกข้างๆผมวิ่งไปเฮ้ยทำอะไรปล่อยนะเขาหันมองใครวะหายไปไกลนี่แฟนกันเธอเสียงสั้นไปเถอะแต่คำนั้นยิ่งผลักผมทำอะไรคนปล่อยเขาผลักไหล่ผมผมผลักกลับตีกันเก้าอี้ล้มกลิ่นเหล้าโชคดีใครโทรตำรวจรถตำรวจมาเขาหนีตำรวจฟังแล้วไปเธอนั่งทรุดมือกำแน่นไหล่สั่นผมเข้าใกล้นั่งข้างไม่เป็นไรไม่ต้องพูดเธอเงียบแล้วร้องให้น้ำตาไหลเงียบผมทำได้แค่นั่งข้างจับมือมือเธอเย็นติดนานเธอเงียบผมลุกพยุงเธอไปบ้านผมก่อนค่อยส่งโบบใจเธอเงียบแล้วพยักหน้าทางบ้านเงียบลิฟต์ประตูห้องนั่งเล่นเปิดไฟเล็กผมชงน้ำร้อนเธอก้มหน้ามือปิดหน้าสบายดีไหมเธอพยักหน้าขอโทษดึงชายเข้าไปด้วยทำไมขอโทษผิดไม่ใช่เธอผมเรียกชื่อสุภาพครั้งแรกไม่ใช่พี่สะใภ้เธอตกใจมองผมแล้วก้มหน้าวันนี้อายอีกทำไมฉันพังขนาดนี้ไม่พังทนดีแล้วเธอเงียบแล้วพูดหลังสักดิบไปโลกใหญ่เกินไปใหญ่เกินอยู่คนเดียวเรื่องพี่ชาย2 ปีก่อนผมฟังเงียบไม่มีเขาโลกดังกลัวทุกอย่างแต่คนอยู่ข้างแบบนี้อุ่นไม่รู้มาก่อนเธอยิ้มเบาแล้วถามพักที่นี่หน่อยได้ไหมผมพยักหน้าจัดห้องเล็กตรงข้ามข้างในนอนนะมีผ้าห่มเธอขอบคุณเข้าห้องผมถอนหายใจนั่งโซฟาคืนนั้นต่างห้องแต่ใกล้กันปลอบใจอยากพิงใครและมีคนรับรู้สึกเหมือนรักเริ่มเช้าขึ้นแดดส่องครัวผ้าม่านสั่นผมงัวเงียเห็นเธอในครัวผ้ากันเปื้อนผมมัดก้มกวนหม้อเหมือนสมัยแต่งงานใหม่วันหยุดกับภรรยาตื่นแล้วหรอเธอยิ้มผมพูดเห็นเต้าหู้กับฟักในตู้เย็นชิมต้มยำไหม ผมทำก็ได้ไม่หรอกเมื่อวานช่วยต้องตอบแทนนั่งโต๊ะมีข้าว2ถ้วยต้มยำผักดองเรากินเงียบแต่สบายไม่คุยใหญ่แต่เวลานั้นสงบกินเสร็จผมพูดเดินเล่นไหมแถวนี้ทางดีเธอลังเลแล้วพยักหน้าลมดีแดดอ่อนต้นไม้เขียวเราคู่กันเธอมองฟ้ามองร้านแล้วเสียงจากหลังแม่เธอหยุดหันไปเห็นหนุ่มยีนเสื้อดำลูกเธอเอกชัยตาเขาไปมาระหว่างเราตกใจลุงชายสองคนทำอะไรที่นี่เธอหันหน้าแล้วพูดเอกชัยหน้าซับซ้อนผมยื่นมือเอกนานแล้วนะเราเจอกันบังเอิญเธอถอนหายใจแล้วพูดเอกจริงๆโทรกับชายบ่อยๆผมตกใจเธอเรียกชื่อผมไม่ใช่ลุงเอกชัยเงียบปากเม้มมองฟ้าแล้วพูดแม่เหนื่อยใจมานานเธอตกใจตาโตฉันแค่อยากให้แม่สบายใจ ใครก็ได้ที่ทำให้แม่ยิ้ม ดี เธอหยุด แล้วก้มหน้า ตาชื้น เราไปคาเฟ่ใกล้ๆ แดดส่องหน้าต่าง ผ้าม่านร่ม เธอเงียบ จับแก้วกาแฟ เอกเหมือนกัน มือวางทับ ถอนหายใจ แล้วพูด ผมตกใจแรกๆครับ เข้าใจได้ แต่เห็นแม่ยิ้มจากไกล นานแล้ว ดีใจ เธอมองขึ้น เอก พ่อไปแล้ว แม่ทนดี ตอนนี้แม่ต้องใช้ชีวิต เธอเช็ดตา เงียบ ผมมองแม่ลูกเงียบ แล้วเอกมองผม ลุงชาย ดูแลแม่ผมด้วยนะ อย่าให้แม่เหงา เธอยื่นมือปกมือลูก ตาซับซ้อน แต่โล่งใจ ขอบคุณแม่ ตอนนี้รู้สึกมีชีวิตคาเฟ่เงียบ การปรองดองและเชียร์ หลังนั้นเธอไม่หนีความสัมพันธ์ และผมตัดสินใจอยู่ข้างเธอแน่นหนา หลังนั้นทุกอย่างเปลี่ยน เธอเลิกร้านคาราโอเกะ พักบ้านผมวันสองวัน เมื่อไรพูดว่า พักหน่อย ผมไม่พูดอะไร ใช่เหนื่อยมานาน ต้องหายใจวันสองวัน สัปดาห์ เธอเข้าระบบชีวิต ออกงาน ผมเตรียมตัว เธอออกครัว ชงกาแฟเย็น จัดห้อง แล้วทำอาหาร เรื่องเล็กๆทำให้บ้านมีกลิ่นคน วันหนึ่งกลับมา ผ้าม่านใหม่ ผมเปลี่ยน อันเก่าๆ ว้าวดีมาก ขอบคุณเติมเต็ม บ้านว่างๆ เธอมองผม มองตาสั้นๆ รู้สึกไม่ต้องพูด คืนนั้นนั่งโซฟา ดูทีวีดราม่าไหล แต่จำชื่อไม่ได้ แค่มีคนข้างๆ อุ่นใจ บ้านกับคนอื่นอุ่นกว่า คืนนั้นเลิกงานช้า ประชุม 8 โมงถึงบ้าน เปิดประตู กลิ่นหอม เธอโผล่หน้าจากครัว มาแล้วหรอผ้ากันเปื้อน วางจานบนโต๊ะ ทำเองหมดเลย ใช่ สนุกทำอาหาร ผมยิ้มวางกระเป๋า ล้างมือ นั่งกิน จานสะอาดอุ่นอย่า5 ปีไม่ได้กินบ้านนาน เปิดร้านได้เลย เธอยิ้มเขิน ใจผมสบาย กินคุย เรื่องงาน เรื่องตลาดวันนี้ ข่าวสวัสดิการ คุยธรรมดา แต่คิด นี่คืออยู่ด้วยกัน กินคนเดียวแค่ผ่าน แต่ตอนนี้โต๊ะเต็ม เสียงหายใจเต็มบ้าน กินเสร็จ เธอเก็บโต๊ะ แล้วพูดชาย ฉันอยู่ต่อได้ไหม ผมตอบทันทีแน่นอน อยากถามเอง เธอพยักหน้า ขอบคุณชาย อุ่นใจมาก คืนนั้นนั่งโซฟา กาแฟร้อนหน้าต่าง แสงโคมสั่น เราเหงาเริ่มละลาย เช้าวันเสาร์ ท้องฟ้าใสลมเบา ไปด้วยกันไหม วันก่อนผมถาม เธอลังเล แล้วพยักหน้า วันนั้นไปสุสานกรุงเทพชานเมือง ที่พี่ชายนอน เธอถือดอกไม้ ผมน้ำขวด รถเงียบ หน้าต่างไหล ไม่เปิดวิทยุ แต่เงียบไม่รำคาญ ถึงสุสานเงียบ หญ้าตัด เรายืนหน้าแผ่นหิน รูปพี่ชายยิ้มเหมือนเดิม เธอเงียบ มือสั่น วางดอกไม้คุกเข่า สักดิคำเดียว เสียงสั่น ขอโทษสักดิมาก และฉันเหนื่อยจริงๆ เธอกลั้นน้ำตา ผมเห็นนั่งข้างสักดิ ตอนนี้ฉันมีคนนี้ข้าง เธอหันมองผม ผมก้มหน้าแผ่นหิน แล้วพูดพี่ ผมกับสุภาพรออยู่ด้วยกัน มีความสุขเธอเป็นภรรยาพี่ เป็นพี่สะใภ้แต่ตอนนี้ขาดไม่ได้เงียบ แล้วเธอถอนหายใจ แล้วพูดคำนี้อยากพูดหน้าศักดิษฐ์มานาน ไม่บอกศักดิษฐ์รู้สึกผิด แต่ตอนนี้เบา เธอลุกผมลุกลา กลับเธอมองหน้าต่าง แต่หน้าสบาย เหมือนอนุญาตตัวเองเดินใหม่ หลังสุสาน กลับบ้านแหงา เลยเข้าร้านสั่งจุน สั่งผัก ต้มแซบ เธอกวน แล้ววางช้อน แล้วพูด กินสบายใจนานแล้ว ผมด้วย วันนี้ไปหาพี่ดีจริงๆ กินเงียบ แล้วเธอพูด ฉันสับสนแรกๆอยู่ข้างในได้ไหม ผิดไหม เธอมองขึ้น แต่ไปสุสานวันนี้ดีขึ้น ผมมองเงียบ ยื่นมือวางบนมือเธอ เธอตกใจ แล้วยิ้ม ขอบคุณอยู่ข้างๆ ผมยิ่งขอบคุณ เธออยู่ข้าง วันนั้นกินยิ้มกัน นั่งโต๊ะ มีสบายและเรา กลับบ้าน นั่งโซฟา ดูทีวี พรุ่งนี้ทำงาน เธอพูดกระทันหันที่ไหน ผมถามร้านอาหารแถวบ้าน ร้านข้าวแกง เจ้าของชอบคนอายุ เธอพูดเฉย แต่ปากยิ้ม ดีสิ เงินไม่มาก แต่สบาย วันละ5 ชั่วโมง ผมพยักหน้า เธอเสริม ดีขึ้นแล้ว คำนั้นจุกใจ วันแรกเธอทำงาน ผมเสนอส่ง แต่เธอปฏิเสธ เดี๋ยวพึ่งพา เดินได้ ผมแอบตาม กลางบ้าน ร้านชื่ออาหารเรา เห็นผ่านกระจก เธอผ้ากันเปื้อน ถือแก้วน้ำ ทักลูกค้า มองแป๊บ ใจซึ่ง เธอยืนด้วยตัวเอง เหมือนศักดิษรี วันหลังเลิกงาน ไปรับ เธอออก ถือถุงผ้า นี่ของเหลือเจ้าของให้ คืนนั้นกินต้มจืด ปลาย่าง ข้าวหุง เรานั่งหน้างานเป็นไง ทนไหม เธอแกะปลา แล้วพูดยืนทั้งวันเหนื่อย แต่ยุ่งแล้ว รู้สึกมีชีวิต ผมพยักหน้า ยินดีเธอเดินเอง วันนั้นเลิกเร็ว ไม่อยากกลับตรง เดินนวลไปร้านเธอ เห็นผ่านหน้าต่าง เธอวิ่งวุ่น รับออเดอร์ เซิร์ฟ ยิ้มลูกค้า สวยมาก รอเลิกงาน ยืนซอย เธอออก ถือถุง เหนื่อยแต่สดใส เอ๊ะ มาแล้ว เดินด้วยกันไหม เธอยิ้ม ยืนข้าง เดินซอย วันนี้เป็นไง ยุ่งไหม มื้อเที่ยงกลุ่มใหญ่ แต่สนุก เจ้าของดี ลูกค้าชมอาหารอร่อย ผมดีใจ ผมยิ้มตาม นั่งม้านั่ง ดื่มชาบาเล่ย ที่เธอเอา เดินแบบนี้ดี เธอพูดเบาๆคนเดียวทางบ้านเงียบ แต่ตอนนี้ตื่นเต้น เธอลุกเดินนำ ผมตาม หลังเธอชัด ผ้าชายกระโปรงจางๆ เหนื่อยแต่เดินตรง ผมลอยลม แล้วรู้ ผมชอบเธอจริงๆ ไม่กระทันหัน ไม่กลัว ธรรมชาติ อุ่น เธอยิ้มผมยิ้ม เธอเหนื่อยผมห่วง นั่นรัก คืนนั้นรับถุง แล้วพูด เหนื่อยมาก ทำดีมาก เธอก้มหน้า ทั้งหมดขอบคุณชาย ผมจับปลายนิ้วเธอ สุดสัปดาห์นี้ไปหาแม่ ผมพูด เธอก้มหน้า ได้ไหม จริงๆไหม ได้สิ อยากบอก เราซื้อดอกไม้ไปบ้านแม่มือเธอสั่นหน้าประตู ผมจับแน่น ไม่เป็นไร ผมอยู่ด้วย ห้องนั่งเล่น แม่เห็นเรา ตาเปลี่ยน สองคนมาด้วยกันทำไม เธอค่อมศีรษะ สวัสดีค่ะแม่ นานแล้ว แม่มองเรา เงียบ แล้วเสียงเย็น ฉันคิดว่าศักดิษจะลุกจากหลุมร้องไห้ทำยังไง นายเป็นน้องผัวตาย เธอเงียบ ก้มหน้า ไหลสั่น ผมใจแข็ง แล้วพูดแม่ เราจริงจัง สุภาพเหงามานาน ผมก็ตอนนี้เธอไม่ใช่พี่สะใภ้แต่คนสำคัญ แม่ส่ายหน้า ไม่ยอม ผัวตายแล้วทำกับน้องยังไง ไม่ใช่ เธอไม่พูด มือกำ ก้มลึก ดูเล็กน่าสงสาร แม่เราอยากกันจริง วันละวันขอบคุณอยู่ด้วย แม่เงียบ แล้วลุกไปซะ อย่ามาเห็นหน้า กลับบ้าน เธอมองหน้าต่างไปเปล่า ฉันแบบนี้ยังไง อย่าพูดแบบนั้น ผมจับมือ เธอคนที่ผมเลือก ไม่เปลี่ยน คืนนั้นห้องนอน เราปลอบเหงาลึกๆเตียงสั่น เราปลอบอุ่น เธอเคลื่อนบนน้ำตา แต่เชื่อใจ วันหลังเธอพูดน้อย ทำบ้านแต่หน้าเหม่อ มองหน้าต่างบ่อย กินเย็น วางช้อน แล้วเก็บแล้ววันหนึ่งพูด ชาย ความสัมพันธ์เราต่อได้ไหม คำนั้นแทงใจ ผมมองหน้าไม่ตอบ คนมองอนาคต และแม่คัดค้าน เธอก้มหน้า ฉันขวางชีวิตชายหรือเปล่า คิดแบบนั้น ใจผมพัง ผมนั่งข้าง สุภาพ ผมเลือกเอง ไม่ใครบังคับ อยากเอง เธอหลับตา มือกำ ตอนนี้ก็ใช่ ขอบคุณเธออยู่ แต่แม่ต้องเวลา คนเปลี่ยนคิดเก่ายาก เรารออยู่ด้วยกัน คนพูดถ้าจริงใจ ผ่านไป เธอหันมอง ตายยังกลัว แต่เชื่อใจนิด เธอถาม ไม่เสียใจจริงไหม ผมหุ้มมือ แน่นอน ชีวิตผมเริ่มใหม่ สุดสัปดาห์หน้า บ่ายแดดอุ่น เราเดินหน่อยไหม เธอเสนอ เดินรอบหมู่บ้าน ดอกไม้สั่นตามเรา มือเธอจับมือผม ผมหุ้มแน่น เดินเงียบ แล้วใกล้บ้าน เห็นคนหน้าประตู แม่เธอปล่อยมือ หยุด ผมหายใจ แล้วเข้าใกล้แม่เธอมองสองคน แล้วพูด มาดูหน้า เข้าไปคุย ห้องนั่งเล่น เธอเสิร์ฟน้ำ ก้มศีรษะ แม่มองแก้ว เงียบแล้วพูด มาคัดค้านอีก แต่เห็นสองคนจับมือเดิน ดูดี ใจขยับ คำนั้นเธอมองขึ้น เห็นแล้วคิดถึงศักดิ บางทีเขาดีใจจากฟ้า แม่หายใจ แล้วพูด ใช่ ถ้าดูแลกันดีก็ได้ เธอปิดปาก ก้มหน้า แม่ขอโทษ ไม่ต้องแม่ยื่นมือ ลูกสะใภ้นานแล้วเหนื่อยเหงา ไม่รู้ไม่สนใจ ขอโทษ เธอร้องให้ แม่กอด ผมกอดสามคน เหงาและเข้าใจผิดละลาย คืนนั้นเธอเตรียมอาหาร แม่เข้าใกล้ ทำอะไร ฉันทำเอง นั่งไป ไม่หรอกแม่เร็ว ย่างเนื้อ แม่ฉันหั่นผักไหม เสียงแม่นุ่ม ห้องครัวสองคนยืน ผมหันมองหน้าต่าง ใจซึ้ง โต๊ะอาหาร ย่างเนื้อ ไข่ม้วน ผักดอง เรียบง่าย แต่อุ่น แม่ เธอตักข้าวให้แม่ แล้วยิ้ม ฝีมือยังดี แม่กินข้าวลูกสะใภ้นานแล้ว ดี แม่ ต่อไปไปบ่อย กินด้วยกัน หลังกิน แม่นั่งโซฟา เราล้างจาน เสร็จแม่ยิ้ม แล้วพูด เห็นสองคนดี ศักดิษคงยิ้มจากฟ้า เธอก้มหน้า ผมนั่งข้างขอบคุณแม่ จริงๆ แม่พยักหน้าลุก ส่งแม่กลับบ้านเงียบ แต่เต็ม เธอนั่งข้างวางมือบนมือผม ผมมองเธอ เธอยิ้ม ตอนนี้เริ่มจริงๆ ผมพยักหน้าไปด้วยกัน วันหลังบริษัทชวนสังสรรค์ ผมจะไม่ไป แต่คิดเมื่อไรกล้า บอกเธอ ไปสังสรรค์บริษัทด้วยไหม เธอตาโต แล้วยิ้ม ดีสี คืนนั้นไปร้านเนื้อใกล้บริษัท เอ๊ะ ท่านประธานมาแล้ว ข้างๆใคร ประตูเปิด ทุกคนแก้วในมือตาโต ผมยืนข้าง แล้วพูดแนะนำ คนอยู่ด้วยกัน สุภาพพอครับ ชั่วขณะทุกคนงง แล้วปรบมือว้าว ยินดี ท่านสองคนเข้ากัน ไบสุภาพ เธอตกใจ แต่ก้มศีรษะ สวัสดี ฝากด้วย บรรยากาศนุ่มกว่าคิด ผมอธิบายเรื่องเรา ทุกคนตกใจ แต่เชียร์ สังสรรค์เธอสมดุล ไม่เด่นไม่หด กลับบ้าน เธอพูด ขอบคุณมาก อะไร ที่ทำให้ฉันยืนอย่างคนหน้าคน ผมจับมือเงียบ เดินฟุตบาท แสงส่อง ก้าวไม่เหงา วันหลังเธอพูด ชาย สาวบ้ายว่างไหม ว่าง มีอะไร ตลาดด้วยกันไหม รู้จักร้าน และอยากแนะนำคน เธอตาเครียด แต่ผมรู้ นั่นกล้าสาวบ่าย ไปตลาดอ้อสุภาพมาแล้ว นานแล้ว ไปไหน เพื่อนบ้านทัก เธอค้อมศีรษะทีละคน แล้วแนะนำผม นี่ชาย อยู่ด้วยกัน ป้าคนหนึ่งยิ้ม ดีจัง สุภาพพยิ้มแล้ว ก่อนเหงาขนาดไหน ใช่แกชีวิตครั้งเดียว เหงาทำไม เธอหน้าแดง ผมยิ้ม สวัสดี ฝากด้วย เดินตลาด ซื้อปลา ส้ม ระหว่างนั้นเธอมองผม แล้วยิ้ม ตอนนี้ธรรมดา แต่มีความสุข ผมจับมือแน่น คืนนั้นเราแบ่งปันคืนที่สอง เข้มข้นกว่าลึกยาวกว่า เคลื่อนไหว มองตา เธอยิ้มไม่ใช่น้ำตา คืนเราลึกขึ้น เราปิดวันแบบนั้นหลายคืน เช้าวันศุกร์เฮ้ย ต้องมา ไม่อยากเห็นหน้า เพื่อนเก่าโทร ชวนรวมตัว ผมไม่ค่อยไป เพราะกลับมาเหงา แต่ครั้งนี้ต่างไปกับเธอ สถานที่ร้านอาหารทะเลเก่า เสียงเพื่อนดัง ประตู เอ๊ะ ชาย นานแล้ว หน้าดี ข้างใคร ผมดึงเธอ แล้วพูด คนอยู่ด้วยกัน สุภาพ ทุกคนหยุด แล้วปรบมือ ว้าว ในที่สุด ดี สุภาพ สวัสดี เราเพื่อนเก่านาน เชื่อถือได้ เธอยิ้ม ก้มศีรษะ สวัสดี ได้ยินเรื่องมาก ฝากด้วย เพื่อนล้อสนุก เธอยิ้มสดใส กินเสร็จย้ายคาเฟ่ เธอคุยกับเพื่อนธรรมชาติ ผมข้างเพื่อนคนหนึ่ง เขาพูด เฮ้ย ดีแล้ว หน้าบอกชัด ความสุขสุภาพพระดี พี่สะใภ้แต่ตอนนี้ไม่สำคัญ มีความสุขฟังแล้วอิจฉา ผมยิ้ม พยักหน้า เช้าวันรุ่งขึ้น เราไปบ้านแม่ บ้านเรียบร้อย แดดส่องกระถาง แม่เห็นยิ้มนุ่ม เข้ามา กินข้าวก่อนนั่งสามคน ข้าวตัก ผักส่ง ยิ้ม คุยเล็กๆ ผ้าพรอมานาน แม่ตักคำหนึ่งวางปลาในถ้วยเธอ แล้วกวนต้มต่อเหมือนพูดมากกว่าคำ หลังกินนั่งดื่มชา ลมพัด ผ้าม่านสั่น แม่วางแก้ว แล้วพูดรู้ไหม อายุฉัน กลัวอะไรที่สุด เหงา แม่แม่เสริม เห็นสองคน โล่งใจ อย่าเหงา อยู่ดีๆ เธอจับแก้วแน่น แล้วพูดแม่ เราอยู่แบบนั้น ต่อไปก็ดี แม่ยิ้ม พยักหน้า ลูบมือเธอ เราทุกสุดสัปดาห์ ไปบ้านแม่ และสุสาน จัดหญ้า วางดอกไม้เทเหล้าแล้วผมพูด พี่สุภาพกับผมดี ไม่ห่วง ข้างๆเธอยืนหลัง ปิดตา สักดิด ฉันอยู่กับชายดี ขอโทษ และขอบคุณลมพัด เหมือนพี่กอด ตอนนี้ชีวิตครึ่งหลัง แต่ชอบตอนนี้ มีคนข้าง กินยิ้ม จับมือ เดิน บางวันพิงไหล่หลับ นั่นรักจริง วันนี้ก็กับเธอ ถ้าชอบเรื่องกด subscribe กดไลค์ตั้งแจ้งเตือน คอมเมนต์ความคิดเห็น ขอบคุณที่ดู